เผย สิบสาม ชื่อนักเตะที่แมนยูพร้อมปล่อยออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนาทีบับ X Racer Ben นะครับ วันนี้เป็นข่าวคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับผมก็โอ้โห ต้องบอกว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยแมนยูก็มีงบในคงในคลังในการเสริมทัพไม่เยอะนะครับราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์นะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่รวมกับงบที่จะขายออกไปนะครับถ้าสมมุติว่าขายไปอีกเนี่ยแมนยูก็จะได้งบเพิ่มนะครับวันนี้ก็เลยจัดหนักจัดเต็มนะครับว่า สิบสาม ดีลมีใครกันบ้างครับซึ่งจะแบ่งกันเป็นสาม section นะครับว่าสำหรับขายพร้อมขาย section ที่สองคือถ้าได้ราคานี้ก็พร้อมรับฟังข้อเสนอนะครับผมส่วนอีกหนึ่งก็คือว่าถ้าได้ราคานี้พร้อมปล่อยเลยนะครับผมเริ่มกันที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับผมยี่สิบล้านปอนด์นะครับก็ต้องบอกว่าดีลดีลนี้เองเนี่ยทางด้านของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับทางด้านของแมนยูไนเต็ดเนี่ยซื้อมาก็ใช้คำว่าโอ้ขาดทุนเยอะเลยครับเพราะว่านักเตะนั้นเจ็บบ่อยมากๆครับก็เลยมีโอกาสที่จะปล่อยตัวออกไปจากทีมนะครับผมก็มีโอกาสที่จะถูกปล่อยออกไปในซัมเมอร์นี้เลยทีเดียวนะครับผมต่อมาคือเฟร็ดครับสัญญาใกล้หมดนะครับต้องบอกว่าเฟร็ดเนี่ยน่าสงสารนะครับก็พยายามสู้ให้กับทีมแต่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะไปไปต่อในยุคของเอริกเทนฮากคือในเรื่องของใจสู้เนี่ยสู้อยู่แล้วแต่ในเรื่องของผลงานเนี่ยดีบ้างไม่ดีบ้างก็เรียกว่าผลงานสวิงไปหน่อยนะครับต่อมาคือแอนโทนีอีแลนกาครับดาวรุ่งชาวสวีดิชคนนี้เนี่ยน่าจะย้ายออกไปจากทีมเนื่องจากว่าโอกาสลงสนามน้อยมากและพอลงไปในสนามเนี่ยก็ช่วยทีมไม่ค่อยได้เทนฮากก็น่าจะปล่อยออกไปสามคนนี้ยี่สิบล้านปอนด์ครับไม่ใช่ว่าทั้งหมดยี่สิบล้านปอนด์นะคนละยี่สิบล้านปอนด์ครับ ต่อมาคือเจ้าหนูฮันนิบาลเมชบี้ครับแดนกลางชาวตูนิเซียครับแมนยูพร้อมปล่อยออกไปจากทีมสิบสามล้านปอนด์นะครับโอกาสลงสนามถือว่าน้อยมากครับส่วนใหญ่เนี่ยถูกปล่อยตัวออกไปยืมซะไปมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยน่าจะถูกปล่อยออกไปจากทีมครับต่อมาคืออเล็กเตเลสครับแบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลนะครับผมฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถคว้าแชมป์กับเซบีย่าได้ในการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกนะครับแมนยูเนี่ยพร้อมออกไปจากทีมที่สิบล้านปอนด์เท่านั้นครับต่อมาคือเอริกบายี่ครับสองล้านปอนด์ครับนี่คือนักเตะที่เจ็บแล้วเจ็บอีกครับถูกปล่อยยืมไปก็ไปสร้างวีรกรรมไปถีบยอดอกเขาไปซะอย่างนั้นครับทำให้ตอนนี้เอริกบายี่มีโอกาสถูกปล่อยออกไปจากทีมแน่นอนแล้วครับแล้วก็ค่าตัวสุดถูกเพียงแค่สองล้านปอนด์เท่านั้นนะครับต่อมาคือเจ้าหนูหนุ่มหล่อครับแบรนดอนวิลเลียมครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเล่นได้แต่ไม่ work ทั้งสองตำแหน่งเลยนะครับผมห้าล้านปอนด์แมนยูพร้อมรับฟังแล้วก็พร้อมปล่อยทันทีถ้าได้ราคานี้นะครับผมส่วนซีดานอิกบาลนะครับผมก็ แปดแสนห้าหมื่น ปอนด์ไปแล้ว เอฟ ซี อูเทชในเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์นะครับต่อมาครับคือข้อเสนอครับที่พร้อมรับฟังครับคือแฮร์รี่แม็กควายสี่สิบล้านสกอตแม็กโทมิเน่สี่สิบล้านนั่นเองนะครับผมก็ แม็กควายครับก็มีข่าวคราวว่านักเตะเองเนี่ยก็พร้อมจะสู้ต่อไปแต่โอกาสลงสนามนั้นน้อยนิดครับแกเรธ เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็มากดดันแล้วว่าย้ายเถอะถ้าไม่ย้ายเดี๋ยวหลุดทีมชาติครับแม็กควายก็เลยมีโอกาสที่จะย้ายเหมือนกันแต่ก็ต้องมารอดูสุดท้ายแล้วจะย้ายหรือเปล่าและค่าตัวเท่าไหร่นะครับส่วนสกอตแม็กโทมิเน่ครับก็ได้ความสนใจจากทางนิวคาสเซิลเอ่ยได้ความสนใจจากทางเวสต์แฮมเอ่ยนะครับแต่ว่าก็มีข่าวคราวว่าแมนยูเนี่ยพร้อมแนบทั้ง แม็กควายและก็แม็กโทมิเนนั้นเข้าไปอยู่ในดีลเพื่อที่จะไล่ล่าตัวดีแคนไลซ์ให้เวสต์แฮมนั้นใจอ่อนนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยเวสต์แฮมต้องการเงินมากกว่าสองดีลนี้เข้าไปแมนยูน่าจะดูแล้วน่าจะแห้วนะครับต่อไปคือดีเฮนเดอร์สันครับในด่าน อดีตทีมชาติอังกฤษคนนี้นะครับคือเวลาฟอร์มไม่ดีก็ติดทีมชาติแหละแต่ถ้าบางทีมไม่ได้ลงเลยก็หลุดทีมชาตินะครับแมนยูเนี่ยตั้งราคาไว้ที่ยี่สิบล้านปอนด์ครับแล้วก็พร้อมปล่อยดีนออกไปจากทีมแม้ว่า ดี เค อาร์ นั้นจะไม่ต่อสัญญาก็ตามเพราะว่าแมนยูมองว่า ดีเฮนเดอร์สันนั้นมือยังไม่ถึงมือหนึ่งและดีนเองเนี่ยต้องการเป็นมือหนึ่งเขาไม่โอเคกับมือสองเพราะฉะนั้นแมนยูก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนออกไปแล้วก็ถ่ายออกไปจากทีมมากที่สุดนะครับผมต่อมาครับอีกสองดีลเนี่ยเป็นดีลที่ได้ราคานี้ก็พร้อมปล่อยนะครับผมนั่นคือเจดอนซานโชครับสี่สิบห้าล้านปอนด์แหมซื้อมาแล้วก็ใช้คำว่าไม่ปังยิงจากเจดอนซานโชครับก็ถือว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมากแต่ก็อย่างว่าแหละครับว่าถ้าจากฟุตบอลครับถ้าไม่ work ไม่ปังก็ต้องพร้อมปล่อยออกไปจากทีมถ้าใครพร้อมจ่ายสี่สิบห้าล้านปอนด์แมนยูพร้อมปล่อยทันทีครับ สุดท้ายคือแอนโทนีมาร์ซิยาลนะครับยี่สิบห้าล้านปอนด์ครับผอ.โรมานคนนี้ครับเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บบ่อยจริงๆนะครับแมนยูก็รู้สึกว่าโอ้ยไม่อยากเก็บต่อไปแล้วนะครับผมผลงานเนี่ยโอเคแหละลงไปก็จะมีแอสซิสต์บ้างยิงประตูบ้างแต่เจ็บบ่อยครับเล่นสองเดือนเจ็บสองไม่ใช่สิเล่นสองนัดเจ็บสองเดือนแบบนี้แมนยูก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกันครับเปลี่ยนเพดานค่าเหนื่อยเพราะว่ารับอยู่ประมาณทัก สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แบบนี้แมนยูก็เลยปล่อยในการแบบเป็นการเคลียร์สล็อตเพดานค่าเหนื่อยแล้วก็เคลียร์สล็อตของทีมไปอีกด้วยนะครับผมว่าก็ต้องการไปเสริมทัพไม่ว่าจะเป็นดีแคนไลซ์ก็อยากได้นะครับไม่ว่าจะเป็นราบิโอก็มีข่าวคราวว่าอยากได้ในแดนกลางอยู่เหมือนกันนะคิดเห็นอย่างไรครับกับการที่แมนยูนั้นจะปล่อยสิบสามนักเตะแบบนี้คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ